สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำโมจิไส้ถั่วดำนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆ และอร่อยมากๆค่ะ จะทำกินทำขายหรือทำฝากก็ได้นะคะ สูตรนี้อร่อยหอมหวานกำลังดีค่ะ วันนี้จิ๊บทำเป็นไส้ถั่วดำนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นถั่วแดงกวนหรือถั่วเขียวกวนก็ได้ค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมถั่วดำกวนเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อทำไส้ขนมกันนะคะ เตรียมน้ำเพื่อแช่ถั่วค่ะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ การใส่เกลือจะทำให้ถั่วนิ่มเร็วขึ้นค่ะ ใส่ถั่วดำ250 กรัมนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วเลือกเม็ดที่เสียออกนะคะ หรือเม็ดที่ลอยขึ้นมาออกค่ะ แล้วแช่ถั่วดำทิ้งไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ 4 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เทน้ำออกค่ะ แล้วล้างน้ำนะคะ 3-4 น้ำค่ะ การล้างหลายๆน้ำช่วยลดการเหม็นเขียวของถั่วได้ค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตะกร้าที่มีรูพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปต้มถั่วกันนะคะ ใส่ถั่วลงไปในหม้อค่ะ วันนี้จิ๊บใช้หม้อแรงดันนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมถั่วค่ะ จิ๊บต้มหม้อแรงดันนะคะ จิ๊บต้ม 15 นาทีค่ะ ถ้าใช้หม้อธรรมดาต้ม 30 นาทีค่ะ พอ 15 นาทีนะคะ จิ๊บก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วจิ๊บก็พักไว้ให้ถั่วของจิ๊บเย็นนะคะ เราจะมาเช็คถั่วกันค่ะว่าถั่วของเรานิ่มหรือยัง ค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็บี้ดูค่ะ ถ้านุ่มแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำถั่วดำใส่เครื่องปั่นค่ะ จิ๊บจะใส่ลงไปทั้งน้ำเลยนะคะ ถ้าใครที่ตักน้ำถั่วดำทิ้งแล้วก็สามารถใช้น้ำเปล่าได้นะคะ ใส่น้ำให้พอท่วมค่ะ เพื่อให้ถั่วดำปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วปั่นให้ละเอียดค่ะ ความละเอียดก็ตามชอบเลยนะคะ จิ๊บชอบละเอียด จิ๊บก็จะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปเทใส่กระทะที่เราจะกวนค่ะ จิ๊บจะใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทราย 190 กรัม แล้วนำไปตั้งไฟกวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนจนกว่าถั่วจะเป็นก้อนไม่ติดกระทะเลยค่ะ ระหว่างที่กวนนะคะ จิ๊บจะใส่ถุงมือกับเสื้อแขนยาวเพื่อกันถั่วกระเด็นใส่แขนเนาะ เราก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กวนไปจนถั่วจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะแบบนี้เลยค่ะ วันนี้จิ๊บจะกวนเป็นก้อนเลยนะคะ เพราะว่าจะไปทำไส้โมจิเนาะ เราก็จะให้เขาปั้นได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถั่วดำกวนนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราจะมาทำแป้งโมจิกันค่ะ แป้งบัวแดง 200 กรัม จิ๊บจะร่อนก่อน1รอบนะคะ ผงฟู ครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปแล้วร่อนรวมกัน1รอบค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่นมข้นหวานในชามผสม 160 กรัม ใส่นมหรือน้ำ 30 กรัม ใส่เนยละลาย จะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ 25 กรัมนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วจิ๊บก็จะร่อนแป้งใส่ค่ะ จิ๊บจะแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ ใส่รอบแรกนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แป้งรอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จิ๊บใช้พยางในการคนนะคะ คนให้เขาเข้ากันดีค่ะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้แรปพลาสติกนะคะ แรปปิด แล้วพักแป้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ พอเราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บก็จะแบ่งแป้งออกมานะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นเส้นค่ะ เพื่อที่จะตัดให้เป็นก้อนละ 10 กรัมนะคะ ตัดแล้วนำไปชั่งค่ะ พอชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เรียงไว้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะได้ประมาณ 40-42 ชิ้นค่ะ จิ๊บก็ชั่ง 10 กรัมบ้าง 11 กรัมบ้างนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ ต่อไปค่ะ ไส้ถั่วดำกวนที่เรากวนนะคะ นำมาคลึงเป็นเส้นเหมือนกันค่ะ แล้วตัดชั่งก้อนละ 10 กรัมค่ะ พอชั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ จิ๊บก็จะเรียงไว้เลยนะคะ เรียงใส่ถาดแบบนี้ไว้เลยก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาห่อโมจิกันค่ะ ใช้มือกดแป้งให้เป็นแผ่นค่ะ พอแป้งเป็นแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วห่อให้มิดค่ะ วิธีการคือใช้มือนะคะ ค่อยๆดันแป้งให้มิดค่ะ วิธีการนี้จะทำให้แป้งทั่วกัน โดยไม่หนาฝั่งหนึ่งหรือบางฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็เรียงใส่ถาดอบเลยนะคะ เว้นระยะห่างนิดหน่อยด้วยค่ะ วันนี้จิ๊บถอดถุงมือนะคะเพราะทำกินเองค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะ ใส่ถุงมือจะปั้นได้ช้ากว่านะคะ พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บจะแต้มหน้าขนมด้วยสีผสมอาหารสีส้มค่ะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือปลายตะเกียบนะคะ จุ่มสีค่ะ แล้วนำมาแต้มบนหน้าขนมได้เลยค่ะ แต่งหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปเข้าอบค่ะ อบไฟ 170 องศา ปิดพัดลม ไฟบนล่าง เวลา 15-18 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ หรือสังเกตหน้าขนมของเขาจะเหลืองขึ้นนิดหน่อยค่ะ จิ๊บอบไป 15 นาทีนะคะ พออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นค่ะ เรียงไว้บนตะแกรงเลยนะคะ พอขนมของเราเย็นนะคะ อบเสร็จใหม่ๆ แป้งเปลือกขนมโมจิของเราก็ยังจะแข็งๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็กินได้อยู่นะคะจิ๊บจะเก็บใส่กล่องแล้วพักไว้1คืนนะคะ ไม่ให้โดนอากาศค่ะ แป้งขนมโมจิก็จะนิ่มขึ้นนะคะ นี่นิ่มแบบนี้เลยนะคะ ก็จะจัดเสิร์ฟหรือใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ เอาไปฝากหรือเอาไปขายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โมจิไส้ถั่วดำอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมและหวานกำลังดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ ลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ